วันนี้ก็เป็นวันสุดท้ายของทริปญี่ปุ่นของเรา มีเรื่องอยากจะสารภาพว่า เมื่อสองสามวันก่อนก็ไปเที่ยว ปีนเขากัน ก็ตั้งแต่เช้าจนเย็นปีนเขาเหนื่อยมาก พอลงมาเสร็จก็ ตรงนั้นมันจะเป็น แหล่งน้ำแร่ เขาก็จะไปออนเซ็นกัน ทีนี้ผมก็ถูก คนพวกนี้ทั้งหลายทิ้งอยู่ที่ออนนอกออนเซ็น เพราะว่าเข้าไม่ได้เพราะว่ามีรอยสัก เขาห้าม ออนเซ็นญี่ปุ่นห้ามคนมีรอยสักเข้า ทีนี้ก็ รู้สึกแบบว่า ทั้งเหนื่อยทั้งแบบโอ้ยทำไมต้องโดนทอดทิ้งอะไรอย่างเงี้ย แต่ว่าขนาดคราวที่เรามากับเพื่อนก็ยังไม่โดนทิ้งเลยเพื่อน เออเขาไม่ได้ก็เขาไม่ก็ไม่เข้ากันหมดทีนี้ แต่เขาก็ก็มากับเพื่อนใช่ป่ะเขาก็สนุกเขาก็เข้าไปกัน เราก็ได้แต่ว่าโอเคโอเค เราก็รออยู่ นอกหน้าออนเซ็นต้องรอประมาณชั่วโมงกว่าก็แบบ หงุดหงิด แบบว่าเน็ตก็ใช้ไม่ได้เน็ตแบบอืดมากแบตก็จะหมดก็เลยแบบนั่งรถไฟ หนีกลับ ก็เลยเทค ส่งไลน์ไปแบบว่า แต่ไลน์มันก็ไปไปบ้างไม่ไปบ้างอะนะก็ส่งไลน์ไปแบบเออ เนี่ยกลับแล้วนะ รู้สึกแบบว่า เออโดนทิ้งอ่ะ ก็เลยแบบ วันนี้อาจจะเป็นทริปสุดท้ายของเราแล้วนะแบบว่า คุณ ไปแล้วคุณก็ทิ้งเราอะไรเงี้ยเออ ก็ เตร่อยู่คนเดียวจนถึงสี่ห้าทุ่ม ก็กลับมาที่โรงแรมสิ่งที่ผมเจอคือ เขายืนรออยู่หน้าโรงแรม เออ บอกพอเจอปุ๊บเขาก็ลาก ผมขึ้นมาบนห้อง แล้วก็ ร้องไห้ ผมก็เจอเดินเข้ามาในห้องก็มีกระดาษแบบว่า เขียนว่า เออ ผมรักคุณนะอะไรอย่างเงี้ยครับ คือแบบ เขารู้สึกเขาโง่มากที่ทำอะไรอย่างนี้ลงไปแล้วก็อืม ก็เลยรู้สึก รู้สึกผิด เออ ก็ร้องไห้ กันยกใหญ่ เขาบอกว่า พอเขาได้แมทเสร็จปุ๊บเขาก็นั่งแท็กซี่จาก ตรงนั้นนะซึ่งเราใช้รถไฟประมาณชั่วโมงกว่าผมว่าค่าแท็กซี่ตั้งหลายพันอ่ะ เขานั่งแท็กซี่กลับมาเลยแล้วก็ พยายามติดต่อแต่ก็ติดต่อไม่ได้ เขาก็บอกเขาไปสถานีตำรวจมาแจ้งความอะไรเงี้ย เขากลัวผมหลงทาง ไม่มีอะไรส่วนนี้ครับ มันสุดท้ายของทริปแล้ว แอนโทนี
Yes. Wait.
I love you นะ
Love you นะ